สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณสถานีบางไผ่ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที กำลังจะเดินทางไปงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิง ซึ่งตอนนี้กำลังมีการจัดงานอยู่ วิธีที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือนั่งรถสาย แปดสี่ ไปลงด้านหน้าวัดไร่ขิงเลย ใช้เวลาไม่นานนะครับ ผมก็มาถึงบริเวณทางเข้าวัดไร่ขิง ก็มาเจอรถสีชมพูนะ สำหรับงานนมัสการปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิง งานก็จะจัดสองฝั่งนะ ของแม่น้ำท่าจีน สำหรับการเดินทางข้ามฝั่งก็จะมีทั้งรถที่บริการฟรี แล้วก็มีเรือด้วย ตอนนี้ผมนั่งรถดูนะครับ ข้ามแม่น้ำท่าจีนมา ฝั่งที่เป็นวัดไร่ขิงนะครับ ก็จะมีปิดทองหลวงพ่อขายของของกินของใช้ และฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่เป็นตลาดนัดนะ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นแล้วก็มีของกินถ้าเป็นส่วนใหญ่ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ผมข้ามฝั่งมา บริเวณที่เขามีการจัดตลาดนัด ตรงนี้เป็นบริเวณแถวอู่รถเมล์นะครับ สาย ห้าห้าหก กับสาย แปดสี่ เราก็สามารถจะมารอรถนะครับ ที่ข้ามฝั่งนะ ตรงนี้ได้ มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำสองจุดเลยนะ สำหรับท่านที่จะเดินทางนะครับ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะ ว่าการจัดงานเนี่ยมีทั้งสองฝั่งนะครับ และการเดินทางเนี่ยจะทำยังไง ไม่ต้องเดินข้ามสะพานมานะครับ มีรถรับส่งแล้วก็มีเรือด้วย เรือก็จะอยู่ตรงท่าน้ำท้ายวัด ก็เป็นเรือข้ามฟากนะครับ ที่เราสามารถโดยสารบริการฟรีเช่นกัน ข้ามไปมา ซึ่งก็มีการจัดงานสองฝั่ง ตอนนี้ผมนั่งมาแล้วนะครับเรือก็วิ่งเรื่อยๆนะ แม่น้ำไม่กว้างเท่าไหร่นะครับแม่น้ำท่าจีน สักครู่ ก็มาถึงตรงนี้ก็เป็นฝั่งท่าน้ำของวัดไร่ขิงนะครับฝั่งตรงข้ามจะมองเห็นเลยนะมีเครื่องเล่น เป็นชิงช้าสวรรค์ สายตาก็เหลือบไปเห็นนะครับช่วงใต้สะพาน ข้ามแม่น้ำก็มีร้านขายอาหารผมเริ่มหิวแล้วนะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาไม่เย็นมากนะผู้คนก็ยังไม่มางานเท่าไหร่นะครับ ยังไงผมขอรีวิวบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะ แล้วก็จะพาเข้าไปดูนะครับบรรยากาศภายในวัดก็จะเริ่มตั้งแต่ ไหว้พระขอพรนะครับแล้วก็เดินดูร้านอาหารเครื่องใช้และตบท้ายด้วยเครื่องเล่นสวนสนุก บริเวณด้านท้ายวัด ก็จะมี ฝูงปลามากมายนะครับ นำอาหารปลานะครับก็มาให้ปลากินได้นะเป็นการทำบุญ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณท้ายวัดไร่ขิง ในเวลาอื่นนะครับที่ไม่มีงานวัดไร่ขิงนะก็สามารถมาได้นะครับมาทำบุญมาทำบุญไหว้พระขอพร ตรงนี้ก็เป็นพระประจำราศีเกิด
วันนี้งานวันแรกแต่เมื่อคืนนี้ก็ มีไปละทดลองไฟกับช่อฟ้าเรคคอร์ดเมื่อคืนนี้ฝั่งนู้น และก็ฝั่งนี้ คืนนี้ก็คาดว่า คงจะเป็นฝั่งนี้กับช่อฟ้าเรคคอร์ด เชิญกันได้จะมาชมกันได้เชิญได้นะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกันด้านนี้เลยจะปิดทองกันด้านนี้เลยจากหลวงพ่อวัดไร่ขิง หรือจะเป็นหลวงพ่อโสธรมาปิดทองกันด้านนี้ได้นะจ๊ะ ท่านสาธุชนคนใจดีชนคนใจดี มาแล้วก็มาปิดทองกันได้นะจ๊ะ งานเราเพิ่งวันนี้วันแรกจ้ะ งานวันแรกเหลืออีก แปดวัน
ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับที่อยู่บริเวณท้ายวัด
ร่วมบุญ วัดมีกองทุนปีกองทุนกองทุน
ตรงนี้ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระเบญจภาคีวารีปฏิหารย์
กองทุนละส ยี่สิบบาทตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์กันนะจ๊ะเชิญก็ตั้งจิตมาจากไกลตั้งใจมาจากบ้านก็เชิญ
มากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ
กันได้เลยจ้ะ หรือจะเป็นซิมของไม้ซิมของไม้ก็เชิญคืนนี้ก็คาดว่า
ช่วงแรกคลิปนี้ผมขอ
คงจะเป็นฝั่งนี้กับช่อฟ้าเรคคอร์ด
พาชมในส่วนที่ ทำบุญนะครับไหว้พระขอพรสักการะ
เชิญกันได้จะมาชมกันได้ เชิญได้นะครับมาร่วมบุญร่วมกุศลกันด้านนี้เลยจะปิดทองกันด้านนี้เลยจากหลวงพ่อวัดไร่ขิง
พระพุทธรูปต่างๆ
หรือจะเป็นหลวงพ่อโสธรมาปิดทองกันด้านนี้ได้นะจ๊ะ ท่านสาธุชนคนใจดี
ตรงนี้ก็เป็นเวทีการแสดงก็จะมีการแสดงนะครับมีแสดงดนตรีไทย ถัดมาหน่อยก็เป็นพ่อแก่ ก็เป็นที่นับถือของเหล่าศิลปินนะครับ ตรงนี้เราก็มาทำบุญพระประจำวันเกิด เจอกบสีเขียว ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ มาถ่ายภาพถ่ายรูปได้นะครับว่าเรามาวัดไร่ขิงแล้ว เป็นรูปปลาโลมาด้านหน้านะครับสีออกชมพู ตรงนี้ก็เป็นสามพลานนะครับเขามีประวัตินะ ด้านล่างรู้สึกจะเขียนประวัติไว้นะครับก็มองไม่ชัดนะ นะครับมีโต๊ะมาบังอยู่ เป็นรูปหล่อนะครับในพลานสามคน ถัดมาก็เป็นท้าวเวสสุวรรณ สวยงามมากนะครับเป็นสีทองเหลืองอร่ามเลยนะครับ มีรูปหล่อนะครับขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีขนาดเล็กซ้ายและขวา เลยมาอีกนิดก็เป็นศาลานะครับ ด้านในก็มีรูปหล่อของศิลปินนักร้อง หลายท่านนะครับมีนักร้องหลายท่านนะ ท่านที่มองดูนะครับ ด้านในด้านขวาสุด ผมก็เห็นมี ศิลปินตลกนะครับ บาตอกนะ มีหลายคนนะครับ มียอดรักก้านแก้วสุพรรณทูลทองใจ ซ้ายสุดเลยนะครับรู้สึกจะเป็นสายยันสัญญา ตรงนี้ก็เป็นพระธาตุเจดีย์พระอุบาลีมหามงคลนะครับ ชั้นล่างนะครับก็เป็นที่ประดิษฐานพระอุบาลีคุณูปมาจารย์นามเดิมปัญญาทิพมนทาฉายาอินทปัญโยอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง แล้วก็เป็นผู้ก่อสร้างโรงพยาบาลแม่ตาประชารักษ์ ส่วนด้านบนนะครับ จะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ จากวัดมัลวัตตะ ศรีลังกา ตรงนี้ก็เป็นด้านบนนะครับพระบรมสารีริกธาตุ ก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผู้คน นับถือกันมากๆเลย นั่นก็คือหลวงพ่อวัดไร่ขิง เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในพระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถของวัดไร่ขิงก็เป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อวัดไร่ขิงพระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยเชียงแสน องค์พระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริด มีรูปทรงแบบเชียงแสนพระหัตถ์แบบสุโขทัย และพระพักตร์ก็เป็นแบบรัตนโกสินทร์ จึงมีการสันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปฝีมือช่างสมัยไทยล้านนาและล้านช้าง ก็ผ่านไปนะครับในส่วนที่ ขอพรไหว้พระทำบุญกันแล้วก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับ พามาเดินดูอีกหนึ่งโซนนั่นก็คือโซนร้านค้าร้านอาหารเครื่องใช้ ตรงนี้นะครับก็จะมีผู้คนเดินไปเดินมาเป็นจำนวนมากนะแต่ก็ไม่แน่นจนเกินไปนะครับ ถ้าค่ำมากกว่านี้นะครับผู้คนก็จะมากขึ้น สำหรับการเดินทางมาวัดไร่ขิงนะครับ ที่สะดวกที่สุดเลย ก็แนะนำเป็นรถสาธารณะนะครับอย่างเช่นรถเมล์สาย แปดสิบสี่ ท่านมาทางเพชรเกษมนะไม่ว่าจะเป็นรถ เอ็ม อาร์ ที นะครับมาลงสถานีบางหว้า หรือ บี ที เอส มาลงสถานีบางหว้า จุดต่างๆนะครับวงเวียนใหญ่ประมาณนี้นะที่ผ่านเส้นทางถนนเพชรเกษมนะครับก็ขึ้นสาย แปดสิบสี่ มาได้เลย แล้วก็อีกสายหนึ่งที่ผ่านเข้ามาที่วัดก็คือสาย ห้าห้าหก นะครับ สาย แปดสิบสี่ กับสาย ห้าห้าหก จะเข้าถึงวัดไร่ขิงเดินทางสะดวกนะครับไปกลับเลย ก็เป็นบรรยากาศ งานวัดไร่ขิงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานนมัสการปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ งานก็จะจัดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก้าวันเก้าคืนด้วยกันจัดกันแบบเต็มๆนะครับยาวๆกันไปเลย ท่านที่ดูคลิปผมจบนะครับ ยังมีเวลาอีกหลายวันเลยนะ ไปเที่ยวกันได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเดินทางไม่ไกลไม่ไกลกรุงเทพมากนัก นั่งรถเมล์นะครับไปถึงได้ ตรงนี้ก็เป็นหมึกนะครับหมึกทาโกะ ตรงนี้เป็นแผ่นๆนะครับก็คือโลสังขยาลาวา ลูกชิ้นนะครับเรียงแถวกันเลยนะ ใหญ่ไปหาเล็ก ถัดมานะครับนักเก็ตปาปริก้า ชิ้นละสิบบาท ตรงนี้ก็เป็นข้าวเกรียบ ร้านนี้ขายหม้อแกงนะครับของหวานนะมีหลายไส้นะ มีไส้ไข่นะครับไส้เผือกไส้ถั่ว ราคาก็สี่ถาดคิดหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็เป็นพวก กะละแมนะครับกะละแม กะละแมขายกันเยอะ แต่ละร้านนะครับก็ขายจำนวนมาก มีหลายไส้หลายแบบ นี่ครับร้านนี้เขายกให้ดูเลยนะโอ้โหคนนั้นก็ถ่ายนะ ยกกะละแมให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหมูกรอบ ปูทอดนะครับใหญ่กองใหญ่ เป็นปูทอด ขายข้าวหลาม ขนมจาก ดูน่ากินเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็เป็นซูชิ ซูชิสิบบาท อันนี้ขายลูกชิ้นนะครับมีเอ็นไก่สิบบาท แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ถังทองเมื่อก่อนก็เรียกถังแตกนะเดี๋ยวนี้ผมเห็นเขาเปลี่ยนชื่อเป็นถังทอง ตรงนี้ก็ขายน้ำพริกมีเยอะเลยนะครับมีหลายอย่างเลย ถาดละห้าสิบบาทก็มี น้ำพริกนรกก็มีนะครับโอ้โหน้ำพริกนรก จากร้านอาหารของคาวของหวานนะครับ เราก็มาในส่วนที่เป็นเสื้อผ้านะของใช้ เสื้อผ้า ร้านใหญ่ๆเลยนะครับโรงงานนำมาลดราคากันมากมายเลย แต่ละร้านก็มีเสื้อผ้าจำนวนมาก ท่านที่ดูคลิปผมแล้วนะครับ ถ้าต้องการมาเที่ยววัดไร่ขิงนะก็มาได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้นะงานไปเลิกวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับยังเหลือเวลาอีกหลายวัน ก็มาเที่ยวชมกันได้ของกินของใช้มากมาย ที่ผมถ่ายคลิปอยู่ก็คือตัวอย่างนะครับเล็กๆน้อยๆบางส่วนของงานว่ามีอะไรบ้างนะครับคลิปนี้ก็จะจัดทั้งหมดสามโซนด้วยกัน โซนแรกนะครับที่นำเสนอก็จะเป็นช่วงไหว้พระขอพร ช่วงที่สอง ก็จะเป็นพาดูของกินของใช้ และในช่วงที่สามนะครับ ก็จะพาดูในส่วนที่เป็นเครื่องเล่น รองเท้าหนึ่งร้อยบาทนะครับโอ้โหเป็นรูปตัวการ์ตูนด้วยนะ ตัวอะไรไม่รู้นะอ้าปาก เหมือนจะเป็นฮิปโป นี่นะครับแต่ละร้านลึกนะร้านใหญ่นะครับร้านใหญ่มากๆเลยนะทุกร้านเลย ก็นำสินค้ามาเซลล์นะครับลดราคาพิเศษ อันนี้ก็ตัวละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเสื้อผ้าเสื้อยืดสวยๆเสื้อวัยรุ่นนะครับ ตรงนี้ลดล้างสต็อกเลยนะจากโรงงานนะครับร้านเก๋บูติกโอ้โหใหญ่มากๆนะครับ มองเข้าไปข้างในทั้งกว้างใหญ่แล้วก็ลึก มีทุกสเต็ปราคานะครับลดกันหนักเลยนะ ตั้งแต่ยี่สิบบาทเลยนะครับ เป็นเสื้อผ้าใหม่ที่นำมาลดราคาแบบล้างสต็อกจากโรงงาน นะครับมองดูนะ นี่นะครับแปะอยู่นะยี่สิบบาทเท่านั้น นี่นะครับประมาณนี้นะใส่นอนนะครับเดินอยู่ในบ้าน บางเบานี่นะครับ ดูนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ เป็นกางเกงใส่แบบสบายๆ นี่ก็เป็นเสื้อ งานตรุษจีนนะครับอันนี้ก็เลยมาแล้วนะ ไม่เป็นไรใส่ปีหน้าได้ ผมข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับพามาชมอีกโซนหนึ่งนะตรงนี้ก็เป็นโซนเครื่องเล่นสวนสนุก สำหรับโซนเครื่องเล่นนะครับสวนสนุกเราต้องข้ามฝั่งมานะจากบริเวณที่เป็น วัดไร่ขิงนะครับข้ามอีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ฝั่งที่เป็นตลาดนัด ก็มีของกินของใช้อยู่ด้วยนะครับแต่ว่าผมจะเน้นในส่วนที่เป็นเครื่องเล่นแล้วกันนะ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นบ้านผีนะคนเห็นผีข้างหน้านี่เขาจัดเต็มเลยนะครับซ้ายขวานะ นี่ดูนี่นะโอ้โหมี ผีนะ ฟันหลอนะครับ โอ้โหสองตัวนะ น่ากลัวมากเลยนะครับด้านขวาก็มีผีเป็นผีแม่นาคนะ มีลูกด้วยนะครับ นี่ โหน่ากลัวทั้งนั้นเลยถัดมา ขาดไม่ได้เลยก็คือสาวน้อยตกน้ำ น้องคนนี้เขาตั้งท่าแล้วนะ แล้วก็หวดอย่างเต็มเหนียวแล้วครับไม่โดนนะ ยังไม่ถูกเลยนะแต่ก็ยังไม่หมดความพยายามนะครับนี่ช่วยเฟี้ยงกันใหญ่เลยเอาปลาเข้าไป ปลาสาวน้อยตกน้ำมันจะแม่นกว่านะ เป้านะครับมันจะเล็กไปหน่อยนึง ถัดมาอีกนิดนึงนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวเหวี่ยงโอ้โหดูหวาดเสียวมากเลย บางครั้งมันขึ้นไปค้างข้างบนนะหัวเราห้อยลงมา มันหวาดเสียวนะครับผมได้ยินเสียง คนร้องขอความช่วยเหลือข้างในนะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นนะอันนี้แบบเบาๆเด็กๆนะครับ ไม่ใช่แบบรถบัมนะรถบัมอันนั้นเพลงดังแล้วก็กระแทกกันรุนแรงเลย อาจจะเป็นที่ทางวัดอาจจะไม่อนุญาตก็ได้นะครับบางที่เขาก็ไม่อนุญาตนะเพราะว่าเป็นจุดที่มีเสียงดังมากๆเลย ตัวนี้ก็เป็นรถตักนะครับตักลูกอม ก็มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กจะเยอะนะครับสำหรับผู้ใหญ่วัยรุ่นหน่อยนะก็มีบ้างนะแต่ว่าไม่โหดนัก ฝั่งตรงข้ามผมนะครับที่เห็นนะครับเป็นร้านอาหารที่ผมบอกนะครับร้านอาหาร พอให้เห็นภาพนะครับไม่รีวิวนะเพราะว่ารีวิวไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับในส่วนที่อยู่ตรงวัดไร่ขิง เครื่องเล่นอันนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนกระเช้านะขึ้นไปสูงสุดเลย แล้วก็ลงมา ลงมาไม่สุดนะครับลงมาครึ่งหนึ่งให้คนเล่นเนี่ยรู้สึกหวาดเสียว ใครเคยมีบรรยากาศแบบโมเมนต์แบบนี้ไหม คือพาลูกขึ้นไปนั่งบน รถแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ตัวเองก็ยืนเฝ้าผมก็เคยครั้งหนึ่ง นะครับตอนลูกสาวตัวเล็กๆก็ขึ้นไปยืนนะครับคอยดูลูกสาวไว้ มันเป็นเครื่องเล่นที่ดูแล้วปลอดภัยที่สุดเลย นะครับสำหรับเด็กผู้หญิง ไอ้นี่เจ้าปลาหมึกเนี่ยก็โยกหน้าดูนะครับ ก็เป็นรถ บี เอ็ม นะครับหมุนไปหมุนมาเดินไปข้างหน้าแล้วก็ถอยมาข้างหลัง ตรงนี้ก็เป็นเครื่องเล่นนะครับสำหรับวัยรุ่นโตขึ้นมาหน่อย คือเป็นรถเหมือนรถรางนะแต่วิ่งเร็วมากเลย ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ งานนมัสการวัดไร่ขิง งานยังจัดถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก้าวัน เก้าคืน ดูคลิปนี้จบนะครับ ยังมีเวลาอีกหลายวัน
หนีไปก่อน
ตรงนี้ก็เป็นการเล่นตะกร้อนะครับ
เอาเลย อ่า
ตะกร้อลอดบ่วง นำบรรยากาศ
เอาใน
งานนมัสการวัดไร่ขิงนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากกัน
อันนี้ชุดพระดาพระมาเนี่ย
ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ
ชุดพระดาพระวะ
ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม
เออเอาเลย
ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เรียบร้อยตั้งมาหน้าเท้ายิงตีคนแน่นหมายเลขห้ากูไม่สนใจแล้วกูไปก่อนแล้วอย่าล้มนิ่งๆอย่างนี้เอาก่อนเว้ย